เมื่อสาววัยใสต้องใช้ชีวิตในป่า และต้องเอาตัวรอดจากกลุ่มคนที่หมายปองเธอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Does Shakku Cry at Night เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในป่าลึกจะเจอพระเอกชื่อโดริ เขาเป็นนายพรานคนซื่อที่อาศัยอยู่ในป่ากับแม่เขามาทั้งชีวิต ซึ่งแม่ในวัยชรา เธอก็ยังเป็นห่วงลูก ถึงแม้จะโตเป็นหนุ่ม แต่เขากลับอ่อนต่อโลก ยังฝากผีฝากใครไม่ได้ และด้วยความที่เขาไม่กล้าออกไปเผชิญโลก ก็เลยยังอยู่กับแม่ และทำอาชีพเผาถ่านนำไปขายประทังชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตสองแม่ลูกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นั่นเพราะแม่เจอสาวน้อย เดินพลัดหลงอยู่ในป่า ซึ่งเธอก็คือนางเอก มีนามว่าซุนยี ก่อนแม่จะช่วยเหลือ จะให้เธออยู่กับแม่ไปก่อน พระเอกก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขากลัวจะมีปัญหา แต่แม่ก็ขอร้อง อ้างว่าเธออยากมีลูกสาว พระเอกก็ใจอ่อน ซึ่งเขาก็คอยเลี้ยงดู สอนเธอใช้ชีวิตในป่า ก่อนเขาจะได้รู้ว่านางเอกโดนแม่ทอดทิ้ง โดยแม่เป็นนักแสดงในคณะโชว์เต้นระบำ แต่ระหว่างเดินสายแม่ก็ขายอย่างว่าไปด้วย จนพลาดมีนางเอกและคิดว่าเธอเป็นภาระ ก่อนแม่จะหายตัวไประหว่างที่เดินสายโชว์ในหมู่บ้านที่อยู่ตีนเขา ซึ่งเธอก็ตามหาแม่จนพลัดหลงเข้ามาในป่า พระเอกได้ฟังแบบนั้น เขาก็ดูเห็นใจเธอมาก ก่อนเขาจะสัญญาว่าเขาจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ หลายปีผ่านไป นางเอกก็โตเป็นสาว เธอใช้ชีวิตในป่าไม่เจอกับโลกภายนอกอีกเลย ทำให้ในสายตาเธอจะมองพระเอกเป็นเหมือนฮีโร่ เพราะเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ช่วยสอนทุกอย่างให้เธอ ซึ่งเธอประทับใจมาก แอบปลื้มเขามาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตเธอก็ต้องเปลี่ยนไป นั่นเพราะมีชายแปลกหน้ามาพบเธอระหว่างเล่นน้ำ ซึ่งเขาประหลาดใจมากที่เจอสาวสวยสะพรั่งในป่าเขาที่ไร้ผู้คน ซึ่งเขาก็อยากรู้จักเพราะชอบเธอตั้งแต่แรกพบ เขาแอบสะกดรอยตาม ก่อนเขาจะได้พบว่าเธออยู่ในบ้านพระเอก เพื่อนรักเขาตั้งแต่วัยเด็ก พระเอกก็ดีใจมาก คิดว่าเพื่อนตั้งใจมาเยี่ยม ก่อนเขาจะบอกเพื่อนซีว่านางเอกเป็นคู่มั่นเขา นั่นเพราะความจริงแล้วมันเป็นความตั้งใจของแม่ เธอเลี้ยงนางเอกไว้เพื่อจะให้แต่งงานกับเขา เพราะแม่เป็นห่วงพระเอก อยากให้เขาเป็นฝั่งเป็นฝา และมีคนคอยดูแลหลังจากแม่ไม่อยู่แล้ว ซึ่งเพื่อนรักพระเอกก็ได้มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งทั้งคู่พอดี แต่เขากลับไม่ยินดี เพราะเขาเองก็ปิ๊งนางเอก ส่วนแม่ก็ดูหมดห่วงที่ได้มีลูกสะใภ้มาดูแลลูกชายแทนแม่ แต่หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ป่วยเป็นโรคร้าย ซึ่งก่อนจะจากไปแม่ก็ได้สั่งเสียไว้ว่า เธออยากให้ทั้งคู่อยู่พึ่งพาอาศัยกันรักกันแบบนี้ตลอดไป ซึ่งการจากไปของแม่ พระเอกก็เหมือนจะไร้เข็มทิศ แต่เขาก็ใช้ชีวิตกับนางเอกให้มีความสุขตามที่แม่สั่งเสียไว้ และในขณะเดียวกัน เพื่อนเขาที่ชอบนางเอกก็มักแวะเวียนมาหาที่บ้าน ซึ่งปกติแล้วเขาไม่เคยคิดจะมาด้วยซ้ำ แต่พอมีนางเอกเพื่อนมักจะมาชวนดื่ม แถมเขายังชอบร้องเพลง ซึ่งเป็นเพลงสมัยใหม่ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน และด้วยเหตุนั้นชีวิตทั้งคู่ก็เจอจุดเปลี่ยน พอเธออยากรู้อยากเห็นว่าโลกภายนอกเป็นไงบ้าง ก่อนเธอจะขอพระเอกให้พาเธอไปตลาดด้วย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่นางเอกได้ออกจากป่า ซึ่งเธอก็ดูตื่นตาอยากจะได้ทุกอย่างที่เห็น โดยเฉพาะแหวนหยก แต่พระเอกซื้อให้ไม่ได้ เพราะเงินจากการขายถ่านแทบไม่พอเลี้ยงชีพด้วยซ้ำ ซึ่งในระหว่างนั้นเสี่ยคนหนึ่งก็มองเธออยู่ เขาดูถูกใจนางเอกและเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งเสี่ยก็มีแผนจะหลอกพาเธอไปอยู่กับเขา โดยสืบจนรู้ว่านางเอกอาศัยอยู่ในป่า และมาหาเธอที่บ้านหลอกล่อเธอด้วยสิ่งของที่พระเอกซื้อให้ไม่ได้ และด้วยความอ่อนต่อโลก นางเอกก็เชื่อคำเสี่ยว่าเขาก็แค่เอ็นดูไม่ต้องการอะไรตอบแทน แถมเธอแนะนำพระเอกว่าเสี่ยเป็นคนใจบุญมาบริจาคสิ่งของให้เรา หลังจากนั้นนางเอกก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มรักสวยรักงามเพราะเครื่องสำอางที่เสี่ยมอบให้ พระเอกก็ไม่ชอบใจ โดยอ้างว่ากลัวนางเอกจะ